เวลาคนเราเจอกับความผิดหวังแบบขั้นสุดสิ่งที่เกิดขึ้นจากนั้นมันจะมี2อย่างนั่นคือจมกับความผิดหวังจนไม่สามารถลุกขึ้นมาได้หรืออีกนัยหนึ่งนั่นคือเอาความผิดหวังทั้งหมดมาเป็นแรงผลักดันเพื่อก้าวผ่านความผิดหวังนั้นให้ได้ย้อนกลับไปซีซั่น 2011 ถึง 2012 บาเยิร์นมิวนิกต้องเจอกับซีซั่นที่พวกเขาอยากจะลืมเลือดเพราะจากที่กำลังจะเข้าเส้นทางลุ้นแชมป์และมันยิ่งใหญ่ไปถึงลุ้นทริปเปิลแชมป์เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรกับการขับเคี่ยวแย่งแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันกับดอร์ทมุนด์ในลีกแต่ว่าสุดท้ายก็มาแหกโค้งตอนท้ายแพ้ในเกมเจอกันเองร็อบเบนยิงจุดโทษไม่เข้าทำให้ต้องพ่ายแพ้และทีมเสือเหลืองก็ปาดหน้าคว้าแชมป์ในปีนั้นไปครองได้สำเร็จถ้วยแรกพลาดไปถ้วยต่อไปก็คือ DFB โพคาวที่พวกเขาเข้าชิงชนะเลิศกับคู่ปรับหน้าเดิมอย่างดอร์ทมุนด์เกมคราวที่แล้วก็สูสีกันบาเยิร์นก็เล่นดีคราวนี้น่าจะเป็นอีกเกมที่สูสีแต่ทว่ามันกลับไม่เป็นแบบนั้นตลอด 90 นาทีเป็นดอร์ทมุนด์ที่งัดฟอร์มระดับพระกาฬแห่งซีซั่นไล่ถล่มทีมเสือใต้อยู่เละเทะสกอร์ก็ไหลไปเรื่อยๆก่อนจะจบลงที่5-2 ซึ่งมันเป็นชัยของเสือเหลืองจากแฮตทริกของโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้หลังจากแห้วไป2ถ้วยในเยอรมันนะครับบาเยิร์นก็ยังเหลืออีกถ้วยนั่นคือยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดชิงที่พบกับเชลซีซึ่งที่สำคัญบาเยิร์นได้เล่นในบ้านที่สนามอาริอันอารีนาบ้านเกิดของตัวเองในเกมนัดชิงอีกต่างหากรูปแบบเกมก็เป็นบาเยิร์นที่เหนือกว่าเชลซีทุกด้านทั้งขุมกำลังจุ๊บไฮเกตจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบลงสนามได้แบบเต็มสูบส่วนเชลซีต้องบอกว่าตรงกันข้ามพวกเขามาในสภาพที่กึ่งพิการตัวหลักทั้งเจ็บทั้งแบนจอห์นเทอร์รี่รามิเรสหรือดาวิดลุยก็ไม่ได้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ต้องกัดฟันลงสนามแถมยังต้องเอาแบ็กซ้ายดาวรุ่งอย่างไรอันเบอร์ทรานขึ้นไปเล่นปีกเพราะมันขาดแคลนตัวผู้เล่นบาเยิร์นบุกอยู่ฝ่ายเดียวแล้วก็เป็นโทมัสมุลเลอร์นะครับที่ยิงให้ทีมขึ้นนำไปก่อนหมดเวลา7นาทีมันก็น่าจะเป็นการนับถอยหลังรอเป็นแชมป์สำหรับทีมเสือใต้ไปแล้วแต่ทว่าเชลซีดันมาสร้างปาฏิหาริย์ยิงตีเสมอจากลูกโขกของดิดิเย่ ดร็อกบาก่อนหมดเวลาเพียง2นาทีและมันก็เหมือนกับว่าฟ้าไม่ได้กำหนดให้บาเยิร์นเป็นแชมป์พวกเขาได้จุดโทษก็ยังยิงไม่เข้าสุดท้ายก็ไปแพ้จุดโทษเชลซีซึ่งโดยปกติแล้วมันหายากมากๆที่ทีมจากเยอรมันจะแพ้จุดโทษใครแถมคนที่พลาดลูกสำคัญก็ดันเป็นคนที่น่าชัวร์สุดอย่างบาสเตียนชวายสไตเกอร์อีกต่างหากเท่ากับว่าจากการที่จะกวาดทุกแชมป์หรือสักแชมป์ก็ยังดีเพื่อให้กระชุ่มกระชวยหัวใจพวกเขากลับไม่ได้เลยแม้แต่ถ้วยเดียวซึ่งมันนับว่าเป็นความเจ็บปวดแบบแสนสาหัสของเสือใต้จริงๆริเบรี่ยอมรับว่ามันเป็นหนึ่งในจุดที่เจ็บปวดที่สุดในอาชีพของเขา เช่นเดียวกับนักเตะหลายๆคนที่รับไม่ได้กับการที่ต้องมือเปล่าโดยเฉพาะนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่สื่อหลายสำนักต่างให้คำนิยามว่าสภาพของบาเยิร์นเจอกับเชลซีตอนนั้นสัก10ครั้งบาเยิร์นคงชนะได้สัก9รอบแต่ทว่าไอ้ครั้งเดียวที่พวกเขาแพ้มันดันเป็นนัดนี้นี่แหละจบวันนั้นเหล่ารุ่นใหญ่ของบาเยิร์นทั้งอูลี่เฮอร์เนสและคาร์ลไฮโรมินิเก้2ผู้บริหารของทีมจับมือกับจุ๊บไฮเกตผู้เป็นกุนซือไม่ปล่อยให้ความผิดหวังกัดกินหัวใจอยู่นานพวกเขา3คนรีบมาวางแผนสำหรับซีซั่นหน้าโดยช่วงที่เวลาพวกเขาทำงานหนักสุดนั่นคือช่วงปิดซีซั่นวันนั้นผู้ใหญ่3คนมานั่งวิเคราะห์จุดอ่อนจุดแข็งของปีที่ผ่านมาว่ามันขาดอะไรทำไมทีมต้องมือเปล่าเรื่องดวงนะมีส่วนที่ทำให้พวกเขาแพ้แต่สิ่งที่พวกเขาต้องทำนั่นคือการขจัดความเป็นไปได้ทุกอย่างที่จะนำความบรรลัยมาสู่ทีมปู่จุ๊บได้วิเคราะห์ทีมและก็แจ้งไปยังบอร์ดบริหารว่าแนวรับตำแหน่งเซนเตอร์เขาต้องการเซนเตอร์สักคนเข้ามาจับคู่กับเจโรมบัวเต็งที่จะเป็นตัวหลักส่วนหนึ่งก็เพราะว่าโฮเกอร์บาสโตเบอร์เจ็บบ่อยเกินไปซึ่งสุดท้ายทีมก็จัดการคว้าตัวดันเต้ประกันหลังชาวบราซิลมาจากสโมสรโบรุสเซียกลักบัตเข้ามาแนวรุกเหล่าพวกบรรดาตัวสนับสนุนอย่างฟรองลิเบอรี่โทมัสมุลเลอร์อาเยนร็อบเบนโทนี่โครสดีอยู่แล้วไม่มีความจำเป็นต้องไปเปลี่ยนแต่ที่ไฮเกสต้องมองเห็นก็คือแนวรุกซึ่งจริงอยู่นะครับที่ว่ามาริโอโกเมสยิงกระจายเล่นได้อย่างที่ดีไร้ทิฏฐิในซีซั่นที่แล้วกับการยิงรวมทุกรายการไป41ประตูแต่ทว่าทางสโมสรก็อยากได้คนที่มาสลับเล่นกับโกเมสที่ไม่สามารถแดกเหล็กไหลเล่นด้วยสภาพร่างกายเต็มร้อยตลอดทั้งปีได้การคว้าตัวมาริโอมานซูคิดดาวยิงชาวโครเอเชียมาจากวอฟบวกจึงเกิดขึ้นเพราะมันหมายความว่าไม่ว่าจะอยู่ในรายการไหนเขาก็จะมีกองหน้ารับท็อป2คนมาให้เลือกใช้งานหรืออยากจะพักใครประสิทธิภาพอยู่ในเกมรุกก็ไม่ตกนอกจากนี้พวกเขาก็เติมขุมกำลังสำรองอีกเล็กน้อยนั่นคือเชอร์ดานชากิรีที่เอามาจากบาเซลทีมที่บาเยิร์นเคยปะทะฝีเท้าในศึก UCL ปีก่อนหน้าสโมสรก็เอาเข้ามาเป็นตัวทีเด็ดจากมานั่งสำรองซึ่งถึงตรงนี้ทีมเสือใต้ก็แกร่งทั่วแผ่นไปแล้วแต่ทว่าตำแหน่งที่เป็นปัญหาคือตำแหน่งกองกลางตัวรับซึ่งไฮเกตขาดกองกลางตัวรับขนาดแท้เข้ามาร่วมทีมเพราะปัญหาจากปีก่อนคือบาสเตียนชวายสไตเกอร์รับภาระแดนกลางหนักเกินไปส่วนโทนี่โครสตัวของปู่จุ๊บก็อยากจะดันให้เขามีส่วนร่วมกับเกมรุกมากกว่านี้และหลายเกมที่บาเยิร์นพลาดท่าอย่างเกมที่แพ้ดอร์ทมุนด์ก็เพราะว่าขาดกองกลางตัวรับชั้นยอดนี่แหละครับเป้าหมายของบาเยิร์นนั้นทีมงานเคาะแล้วว่าคาบี้มาติเนสจากบิลเบาเป็นคนที่เหมาะสมที่สุดแต่ปัญหาก็คือค่าตัวของเขานี่แหละซึ่งก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าสโมสรบิลเบาไม่ค่อยจะยอมปล่อยนักเตะออกไปง่ายๆอยากได้ก็ต้องจ่ายค่าฉีกสัญญาและค่าฉีกสัญญาของมาติเนสมันอยู่ที่40ล้านยูโรซึ่งเป็นจำนวนเงินที่บาเยิร์นมองว่าแพงเกินไปสำหรับตำแหน่งกองกลางตัวรับเพราะนี่เป็นราคาตัวรับสถิติบุนเดสลีกาเลยทีเดียวบาเยิร์นพยายามมองหาไปที่เป้าหมายอื่นแต่ว่าแต่ละชื่อที่เสนอมามันไม่ได้โดนใจไฮเกสทำให้ปู่จุ๊บต้องเรียกอูลี่เฮอร์เนสและรูมินิเก้มาหารือกันอีกครั้งในเรื่องของคาบี้มาติเนสว่าจะเอาอย่างไรดีคำถามที่ปู่จุ๊บถูกสองผู้ยิ่งใหญ่ยิงใส่ก็คือแน่ใจหรือไม่ว่าการซื้อคาบี้มาติเนสจะทำให้ทีมดีขึ้นคำตอบที่ได้ก็คือถ้าหากได้ดาวเตะเชื้อสายบาสรายนี้มาทีมขึ้นจะดีขึ้นอย่างไม่ต้องสงสัยแม้ว่าตัวเขาจะยอมรับว่าค่าตัว40ล้านมันจะโคตรแพงเมื่อผู้ใหญ่3คนอายุรวมกัน 150 กว่าหารือกันเสร็จสุดท้ายบาเยิร์นก็จัดการคว้าตัวมาร์ติเนสจากบิลเบาด้วยค่าตัว 40 ล้านยูโรเท่ากับว่าตอนนี้ไฮเกสได้วัตถุดิบทุกอย่างตามที่เขาต้องการต่อจากนี้คือการลงมือทำเมื่อซีซั่นเปิดว่าจะจัดทีมชุดนี้เล่นได้ดีขนาดไหนสิ่งที่ไฮเกสห่วงทีมชุดนี้คือสภาพจิตใจของทีมที่จากมือเปล่าเมื่อซีซั่นที่แล้วมากกว่าแต่ว่าเขาก็ต้องแปลกใจเมื่อการฝึกซ้อมก่อนเปิดซีซั่นมันเริ่มต้นขึ้นเพราะทุกคนดูมีไฟดูมีแรงแค้นมีความกระหายที่จะพิสูจน์ตัวเองว่าพวกเขาเป็นของจริงเมื่อซีซั่นเปิดก็ไม่มีอะไรมาหยุดได้บาเยิร์นซีซั่นนั้นเหมือนนักเตะทุกคนต่างเข้าสู่จุดพีคพร้อมกันพอดีไม่ว่าจะเป็นบอลลีกบอลถ้วยหรือแม้กระทั่งยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไม่มีใครหน้าไหนหยุดบาเยิร์นได้พวกเขาเดินหน้าโกยแต้มในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันจนแทบการันตีแชมป์ตั้งแต่ยังไม่ถึง 20 นัดส่วน UCL ก็เข้ารอบน็อกเอาท์ไปแบบไม่ยากตีบรรดานักเตะใหม่ที่เข้ามาต่างทำผลงานดีๆกันทั่วหน้าดันเต้กลายเป็นหัวใจสำคัญในแนวรับมาริโอมานซูคิดกลายเป็นตัวจริงและยิงประตูได้ถล่มทลายและเด็ดสัสๆก็คงหนีไม่พ้นคาบี้มาร์ติเนสที่เล่นได้อย่างเด็ดขาดทำให้เกมแดนกลางของบาเยิร์นไร้เทียมทานพวกเขาเดินหน้าถล่มคู่แข่งแบบไม่ไว้หน้าจะ3ลูก4ลูก5ลูก6ลูกหรือแม้9ประตูแม่ก็ยิงมาแล้วถ้าทีมบาเยิร์นจะเจอปัญหาก็คงจะเป็นการรับมืออารมณ์ของอาเยนร็อบเบนดีกว่าเพราะว่าซีซั่นนั้นร็อบเบนที่มีสถานะเป็นตัวเลือกแรกมาโดยตลอดแต่ว่าด้วยการที่มีอาการบาดเจ็บทำให้ไฮเกตเจอส่วนผสมที่ลงตัวนั่นคือมีคาบี้มาร์ติเนสกับบาสเตียนชวายสไตเกอร์เป็นกลางรับคู่ส่วนตัวรุก3ตัวจะมีโตริเบรี่โทนี่โครสและโทมัสมุลเลอร์ซึ่งมันก็ลงตัวมากๆบวกกับการที่ร็อบเบนบาดเจ็บไปนะครับพอกลับมาก็ฝืนจะเล่นหลายรอบไม่ยอมจ่ายเพื่อนที่อยู่ตำแหน่งที่ดีเพราะว่าจะโชว์ผลงานพอรู้ตัวอีกทีก็กลายเป็นตัวสำรองไปเป็นที่เรียบร้อยแต่อย่างไรก็ตามนะครับการโดน drop มันทำให้ร็อบเบนเหมือนไปนั่งคิดจูนสิ่งที่อยู่ในหัวของตัวเองและก็เหมือนโชคจะหล่นมาถึงเขาเมื่อสถานการณ์แม่งสร้างวีรบุรุษเพราะว่าในช่วงโค้งสุดท้ายของซีซั่นนั้นโทนี่โครสดันมาบาดเจ็บหนักต้องพักยาวมันเป็นโอกาสที่ร็อบเบนจะกลับมาลงสนามอีกครั้งและคราวนี้ร็อบเบนแม่งมาพร้อมความมุ่งมั่นฝีเท้าระดับร็อบเบนเมื่อบวกกับทัศนคติที่ถูกต้องบาเยิร์นเลยยิ่งกว่าเสือติดปีกพวกเขาคว้าแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันตั้งแต่จบก่อนลีกประมาณเกือบ2เดือนเก็บไป91คะแนนยิง98ประตูเสีย18ประตูคว้าแชมป์รายการโดยการทิ้งห่างดอร์ทมุนด์ไป25คะแนนส่วนเอเบโพคาวคว้าแชมป์ไปแบบนอนสบายๆกลายเป็นดับเบิลแชมป์ได้สำเร็จต่อเนื่องมาถึงศึก UCL เกมวันนั้นแม่งตึงสัสๆและก็เป็นร็อบเบนคนที่พลาดจุดโทษสำคัญเมื่อปีที่แล้วกลับมาเป็นคนยิงประตูชัยพาทีมคว้าทริปเปิลแชมป์มาครองได้อย่างยิ่งใหญ่และมันเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรมันเป็นความสำเร็จครั้งสำคัญของบาเยิร์นมิวนิกที่ถึงตอนนี้แม้ว่าเวลาจะผ่านไปกว่า7ปีแล้วพวกเขาอาจจะยังรักษาความเป็นทีมระดับหัวแถวของยุโรปได้ด้วยนักเตะระดับสตาร์มากมายแต่ว่ายังไม่เคยมีปีไหนที่เสือใต้จะไปอยู่จุดเดียวกับเมื่อปี 2013 ได้อีกเลย เรื่องราวของบาเยิร์นมิวนิกแสดงให้ทุกคนเห็นแล้วว่าแรงผลักดันที่เป็นตัวกระตุ้นได้ดีสุดนั่นคือความล้มเหลว ความล้มเหลวอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากเจอแต่ถ้าเราเจอแล้วเราจงใช้มันเป็นแรงผลักดันใช้มันเป็นแรงฮึดขึ้นสุดและมันอาจจะเป็นตัวส่งที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จโดยที่เราไม่รู้ตัวอย่างในกรณีของเสือใต้ฟรองลิเบรี่ดาวเตะตัวเก่งของทีมเคยบอกเอาไว้ว่าบางทีหากเราไม่มือเปล่าปีก่อนหน้าเราก็ไม่รู้ว่าเสือใต้อย่างเราจะมีแรงฮึดถึงขนาดนี้ได้อย่างไรจะมีแรงฮึดถึงขั้นขนาดไปครองทริปเปิลแชมป์ได้หรือไม่ด้วยซ้ำและนี่คือขอบสนาม STORY หากดูแล้วดีดีโปรดกดไลค์ให้เราด้วยนะครับ